สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เราจะมาขอนำเสนอ คันนี้ค่ะ สีขาว Nissan Teana นะคะ ปี 13 ดูกันใกล้ๆเลยว่าเป็นรุ่นอะไร 200 XL นะคะ สีขาว ดู รอบคัน กันไปก่อนนะคะ ตอนนี้ เดิมๆทั้งคันเลย ค่ะ รอบคันของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มาดูภายในกัน จะมีอะไรกันบ้าง เปิดเข้ามานะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อัตโนมัติ เบาะหนังนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ เก้าอี้ปรับไฟฟ้านะคะ มาดูส่วนข้างหลังกัน ของที่นั่งข้างหลังผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็น เหมือนกันค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ กว้างขวาง ตัวนี้ มีแอร์ด้านหลังด้วยค่ะ แล้วก็มีที่วางมือ ตัวนี้ แล้วก็เปิดจะมี ที่วางแก้วได้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้ ค่ะ เรามาดูข้างหลังกันนะคะ ด้านหลังเปิดมานะคะ ก็ จะเป็นแบบนี้เลย สวยงามสะอาดเรียบร้อยมากเลยอะค่ะ ตอนนี้ ด้านหลังนี่สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เทียน่า แล้วเราก็เข้ามาดูภายในอีกทีนะคะ ภายในของตัวเทียน่าตัวนี้รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น Push Start แล้ว นะคะ นี้เราก็กด Start ได้เลย จะสะดวกสบายแล้วค่ะตัวนี้ ก็จะมีปุ่มด้านล่างนะคะ เปิดน้ำมัน เปิด ด้านหลังอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีออปชันอะไรของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ พอปิดมาตัวนี้ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 นะคะ มันก็จะมีเป็น หน้าจอ วิทยุพวกปรับ ปุ่มโหมดเกี่ยวกับพวกแอร์พวกอะไรเนี้ยค่ะ แล้วก็วิทยุ เกียร์ก็เป็น ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีกล่องใส่ตัวนี้ วางแก้วได้นะคะตัวนี้ คุ้มมากๆเลยค่ะตัวนี้ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ฟังก์ชันก็ตอบโจทย์ลูกค้าอยู่ค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์ ตัวนี้ แล้วก็ฝา กระโปรงนะคะ ด้านใน นี้รถสวยเดิมนะคะ ของทางร้านเราจะรับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้ลูกค้า 3 เดือนนะคะ หลังจากออกไปแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่องให้เช็คน้ำไฟแอร์อะไรพวกนี้ให้นะคะ นี้ แบตเตอรี่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เทียน่าคันนี้ ปี 13 สีขาว ออปชั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็สภาพสวยๆ กริบๆ แบบนี้ก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ตุ๊กตานะคะ 081-288-7488 นะคะ หรือว่าจะนัดหมายล่วงหน้าให้เข้ามาดูหรือชมรถก่อนลองขับก่อนได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าจะเป็นคันไหน มาติดตามกันดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ